ตลาด
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ช่อง Boyลูกบ้านลาว มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดพันปลาเนาะ หรือว่าเมี่ยงปลาเนาะ มื้อนี้ก็สิใช้สูตรเป็นปลาทอดเนาะ บ่แม่นปลาเผา มื้อนี้เป็นปลาทอดเนาะ อ่ะ สิเป็นแนวใดก็ฝากทุกคนฝากติดตามคลิปเฮาไปพร้อมๆกันเนาะทุกคนเนาะ
คำแรก
อ่ะ ทุกคนก่อนสิไปรับชมเฮ็ดแนวใด
ชิม
อ่า ก่อนสิไปรับชมเนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาในเด้อ
เข้มข้นเนาะ
มื้อนี้ก็สิมาพันปลาเนาะทุกคนเนาะ นี่เมื่อวานนี้อ่า เบิ่งคลิปอยู่ใน YouTube เนาะเห็นเขาเจ้ากินพันปลาก็เลยคิดอยากเนาะ นี่ก็คือปลาของเฮาเนาะสิมาพันปลา ก็ซอยไปตอนเรียบร้อยแล้ว เนาะ อันนี้ก็คือ มะเขือที่เฮา เอาไว้เฮ็ดน้ำแจ่วเนาะไปตำใส่ขิงเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็สิมีมะเขือแหน่แล้วก็ผักสลัด แล้วก็ผักกับของเฮานะมีผักสลัดแล้วก็ผักบัวละพอกละพานี่ผักหอมลาบ มีมักถั่วเนาะนี่ก็ถั่วลิสงเอาไว้เฮ็ดน้ำแจ่วคือกันเนาะแล้วก็ข้าวปุ้นขาดบ่ได้เนาะ นี่ กระเทียมหัวหอมเนาะผักหอมผักหอมป้อมกับบ่มีผักหอมบัวกับบ่มีเนาะขาดตลาดนะบ่ได้ไปตลาดมักถั่วก็ มีเหลือเท่านี้ล่ะสิเจ้าขาย <laughs> อันนี้ก็บ่ทันทอดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิไปซุปแป้งก็สิมาทอดเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะพันมื้อนี้ก็ผักก็บ่หลายมีแต่ผักสลัดเนาะ บ่ได้มีอัน อิหยังก็บ่มีผักอีลอกอีเลิศอิหยังเฮาก็บ่มักปานใดเนาะผักมันก็จะประมาณนี้กินประมาณนี้เนาะ ยังกินบ่หลายข้าวปุ้นอันนี้ ไปตลาดเมื่อวานนี้เนาะ มามาเริ่มทอด
ข้อยก็สิทอดไฟกลางนะ เฮ็ดไฟอ่อนๆให้มันแบบมันเป็นสีอ่าบ่ให้มันไหม้เนาะทุกคนเนาะ ต้องใช้ไฟกลางค่อยๆทอดไปทีละนิดทีละหน่อย หลังจากนั้นก็ได้มาประมาณนี้เลย เอาแบบเหลืองๆกรอบๆเนาะ บ่ต้องเอาไหม้เด้อ เดี๋ยวมันสิดำ
น้ำแห้ง
หลังจากที่ทอดไปชุดหนึ่งเรียบร้อยแล้วก็มาทอดชุดสองเนาะ
ปลาดุกเด้อ
เพราะว่าข้อยทอดบ่หมดหม้อมันน้อยโพดทุกคน
บ่ได้ปลาน้อย
หลังจากที่เราทอดปลาเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาเฮ็ดน้ำแจ่วเนาะทุกคนเนาะ ที่ขาดบ่ได้บ่มีน้ำแจ่วก็บ่แม่นพันปลาบ่แม่นเมี่ยงปลาแล้วทุกคน ອ່າລະ ເຮົາກໍຊິໃສ່ເປັນຖົ່ວເນາະ ຖົ່ວທີ່ເຮົາໄປຂົ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແລ້ວກໍມີນ້ຳຕານ ນ້ຳໃສ່ນ້ຳຕານຫຍັງກໍໄດ້ເນາະ ກໍຊິມີ ອ່າ ໝາກເຜັດທີ່ໄປປຸງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໝາກເຜັດທີ່ໄປຕຳກັບອັນໝາກຂີງເນາະ ຂີງແລ້ວກໍ ອືມ ແປ້ງນົວ ເກືອນະ ປຸງຕາມໃຈມັກຕອນນັ້ນເລີຍເນາະ ແລ້ວກໍຊິມາຕຳເປັນແບບນີ້ ຕຳໄປຕຳມາກະເຮົາກໍຊິໃສ່ຂຽບໝູເນາະ ຖ້າເຮົາໃສ່ຖົ່ວນ້ອຍໆ ເຮົາກໍໃສ່ຂຽບໝູຫຼາຍໆເນາະທຸກຄົນເນາະ ມັນຊິແຊບທຸກຄົນ ຖ້າບໍ່ມີຖົ່ວ ເອີ ຖົ່ວບໍ່ຫຼາຍນີ້ ເອົາແຄບໝູແທນກໍໄດ້ ເພາະວ່າແຄບໝູອາດຈະແຊບກວ່າທຸກຄົນ ຂ້ອຍວ່ານະ ແລ້ວແຕ່ຄົນມັກເນາະ ເຮົາກໍຊິຕຳຕຳຕຳໃຫ້ມັນໝຸ່ນເລີຍ
อื้อหือน้ำแจ่ว แจ่วนี่แจ่ว
ຫຼັງຈາກທີ່ຕຳໃຫ້ມັນເຂົ້າລະອຽດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກໍຊິມາໃສ່ນ້ຳຮ້ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ ໄປຕັ້ງນ້ຳໃຫ້ຟົດຮ້ອນເນາະ ແລ້ວກໍຊິມາເທໃສ່ ແລ້ວກໍໂຄເລໂຄເລຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກໍຊິມາໃສ່ປາແດກເນາະ ເອົາໃສ່ສັກບ່ວງນ້ອຍເນາະ ຈັກສອງສາມບ່ວງ ໃຜມັກຫຼາຍກໍໃສ່ຫຼາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ໃສ່ພໍດີ ເອົາເອົາແບບລົດຊາດແບບອອກເຄັມໆໃນເວລາເຮົາໄປພັນມັນຊິໄດ້ນົວຂຶ້ນຫັ້ນນະ
หลายโพด เฮ็ดแจ่วจั่งใด
ນີ້ ມາຕັກໃສ່ຖ້ວຍເລີຍ ຖ້ວຍໃຫຍ່ ແຮງ
มึงกินได้บ่เผ็ด
ຖ້າຖ້ວຍນ້ອຍກໍບໍ່ພໍເນາະທຸກຄົນ ກໍເລີຍໃສ່ຖ້ວຍໃຫຍ່ <laughs> ຖ້ວຍນ້ອຍແລ້ວມັນເຫຼືອ ອືມ ນີ້ໜ້າຕາກໍຈະປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຈ່ວກ້ອງກໍຊິມົວໆແດ່ເພາະ ວ່າ
น้ำจิ้มวางตรงนี้
ແສງບໍ່ມີ ເອີ
เออยังไม่ใส่
แล้วผัก
ກ້ອງແບບ ຍັງຂອງໂຫຼຢູ່ນະທຸກຄົນ ທີ່ ຈິງມັນ
ข้าง มาเสิร์ฟแล้วใส่มา
ผัก
ໃນອັນຕົວຈິງມັນເປັນຕາແຊບກວ່ານີ້ໃດໃນຮູບນະ ຄືວ່າຂີ້ຮ້າຍຂີ້ຮ້າຍກ້ອງນີ້ ເອີ ທຸກຄົນ ກ້ອງ GoPro ເຈັດ
เอาน้ำมาหั่นพู้นดิ
ຕອນນີ້ກໍຍາດກັນເນາະ
มันสะอาด
ຍາດກັນຕົກແຕ່ງວ່າຊັ້ນ ບໍ່ແມ່ນຍາດກັນຕົກແຕ່ງ ຍາດກັນໃສ່ແຈ່ວ <laughs> ທ້າວຊົນລະທິດເພິ່ນວ່າຕ້ອງເອົາແຈ່ວໃສ່ຈັ່ງຊີ້ເດີ້ ເພິ່ນວ່າມັນຊິຄັກ ມັນຊິຊິສັ່ງເພິ່ນ ເພິ່ນຈະຖ່າຍຮູບເນາະ ເອີ ຂ້ອຍກໍ
ตกอ่ะ
ເອີ ບໍ່ສົນກ້ອງເລີຍເນາະ
ชมพูตรง
ແຕ່ງຢ່າງດຽວເລີຍ ຈັດຜັກຈັດຫຍັງໃຫ້ຂອງປະກອບແນ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເສັດຮຽບຮ້ອຍກໍພ້ອມເສີບ ບັດນີ້ກໍຊິມາກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາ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 ກິນເຂົ້າທ່ຽງ ກິນພັນປາ
สวัสดีครับ
เออ สวัสดีว่าไงอ่ะ
วันนี้น้องชนจะพามากินเขาเรียกอะไรวะ
น้องเราโตขนาดนี้
อ้าวน้องมดยังน้องมดเลย
พันปลา
เออ น้องช้างอ่ะน้องช้างกูเห็นตัวเบลอ
พันปลาทอดเหรอวะ
พันปลาทอด ปลาทอดพัน
อ่ะกินให้ดูก่อนนะ
อย่างแรกนะครับ หยิบหนึ่งปลาหนึ่งชิ้น
มาเด้อพี่น้อง
ผักกาดสลัด
ผักสลัดเว้ย
เยอะไปแล้วออกหน่อย เต็มคำ
เออ
หยิบข้าวปุ้น
ใส่อะไร
ขนมจีนข้าวปุ้น
เส้นใหญ่มากนะครับพี่น้อง
อืมเส้นใหญ่ ใหญ่จริงอะ
ใส่มะเขือเปราะ
แล้วก็ถั่ว
ถั่วนิดหน่อย หอมเปรย์
เฮ้ย หัวหอม หอมบัว กระเทียมใส่ไหม แล้วแต่ชอบใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่เธออะ
แล้วก็น้ำจิ้มถั่ว
น้ำจุ่มอะไร
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มถั่ว
ปลาร้าปลาแดก เออ
แล้วก็ห่อ
ใส่เยอะๆดิถึงจะเข้าเข้าเนื้อเข้าหนัง ช่างมึงเถอะ <laughs> คำแรก
อืมอืม
เป็นไงอ่ะ
อร่อยมากเลยพี่น้องเลย
<laughs> ของจริง
แต่คำใหญ่ไปหน่อย
คำใหญ่ก็ยัดเข้าดิ แซ่บ very good very good กูก็หิวเลยเด้อ ชิมก่อนเด้อ อืม น้ำจิ้ม เข้มข้นเนาะ เข้มข้น กินไหมตุน
ต้องขออภัยเสียงทีวีเนาะเสียงโทรทัศน์แทรกเข้ามาเพราะว่าท้าวเพิ่นลืมปิดเนาะทุกคนเนาะอ่าบัดนี้ก็อดใจบ่ได้ก็สิมากินก่อนเด้อ